สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่พา FC นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ชมธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่นนะคะ ดูต้นไม้นะคะ ลมพัดเย็นสบายเนาะ ดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวขจีนี่แหละค่ะ กอหญ้านี่แหละค่ะ ที่ชาวบ้านเอาวัวเอาควายมาปล่อยเนาะ เพราะว่ามันมีหญ้านะคะ เขียวขจี แต่ว่าตอนนี้หญ้ามันแก่แล้วเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้นะคะ วัวควายลดน้อยถอยลงนะคะ แทบจะไม่มีแล้วเนาะ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ หญ้ามันก็เลยรกนะคะ ปกตินะ อุ้ย มันจะแปนนะ เพราะว่าวัวควายเขาจะกินหญ้าตลอดเนาะ มันจะแปน มาเก็บเห็ดมันก็จะง่าย แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะ มีเหลือไม่กี่เจ้าเองเนาะ มีเหลืออยู่ของแม่ดาก็ไม่ได้เอาขึ้นเขาแล้ว เอาเขาลูกนู้นค่ะ เขาลูกฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะ ภูตักมอง ภูมะแอเนาะ ภูฝั่งทางนู้นก็จะมีป่าเห็ดเหมือนกันค่ะ FC ที่น้องวิวไปหาวัวแล้วก็เก็บเห็ดมานั่นแหละค่ะ ภูเขาลูกนั้นก็มีเห็ดเหมือนกันนะคะ มีทั้งเห็ดเผาะ เห็ดสารพัดเห็ดนะคะ เห็ดละโงก เห็ดไข่นะคะ มีทุกเห็ดเนาะ โอ้ ลมพัดเย็นจริงๆ เดินตามแม่ถินไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ถินเขาแข็งแรง เดินไว เราก็ชมป่าไปนะคะ ลมพัดเย็นสบายๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ ต้นผักหวานนะคะ ยังไม่แตก เขาเรียกว่ายังไม่แตกใบเนาะ ต้องรอให้หน้าแล้งก่อนค่ะ ช่วงมีนาเมษาเนาะ อุ้ย เห็ดขอนนะคะนี่ เห็ดขอนมันล้มลง มันก็ยังเกิดเห็ดให้เราได้เก็บกินนะ FC นะ อีกหน่อยก็จะเห็ดออกแล้วนี่ เห็ดข้าวดอเนาะ อีกหน่อยก็จะเกิดเห็ดข้าวดอให้เราเก็บกินแล้ว ความจริงมันน่าจะขึ้นแล้วนะ เห็ดข้าวดอนะ เพราะว่าช่วงนี้บางเจ้าก็เกี่ยวข้าว บางเจ้าก็ยังไม่เกี่ยว ป่าไม้สวยมากเลยนะ ฟังเสียงลมพัด เย็นสบายสบาย นู่นแม่ถิน ไปไกลนู่นแล้วค่ะ เราจะไม่ขึ้นหลังนะคะ ขึ้นหลังเยอะฝั่งโน้นเราจะเดินอ้อมเนาะ เราจะเดินอ้อมค่ะ ส่วนเห็ดของเราก็ ของแม่ถินนั้นได้เยอะ ของแม่ดานั้นได้แต่อันเทาๆ ค่ะพี่น้อง ได้แต่อันเทาๆ ส้มเอาค่ะพี่น้อง กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็เอาไปเฮ็ดแนวเนาะ มองไปทางนี้ก็สวยมากเลยนะ ต้นไม้นะคะ ส่วนมากก็จะมีต้นจิกต้นลังเนาะ ต้นไม้ที่มันเป็นป่าเห็ดนะคะ FC ต้นไม้ที่มันเป็นป่าเห็ดก็จะมีต้นนี้แหละค่ะ ต้นจิกต้นลังต้นสะแบงเนาะ ถ้าเราปลูกต้นไม้พวกนี้นะคะ เป็นป่า เห็ดก็จะขึ้นเนาะ แม่ทิน เออ เรามาถึงป่าเห็ดไข่แล้วนะคะ นี่ป่าเห็ดไข่มันก็จะแปลนๆนะคะ FC ป่าเห็ดไข่กับป่าเห็ดละโงกจะออกไม่เหมือนกันนะ เห็ดละโงกจะออกแถวป่ารกๆนะคะ เห็ดไข่ก็จะออกแถวแปลนๆนะคะ เพราะมันไม่ชอบรกเนาะ มันชอบแปลนๆแล้วก็ดินแห้งๆนะ นี่ มันชอบแปลนๆแล้วก็ดินแห้งๆนะ เห็ดไข่นะ FC มันก็จะหาง่ายกว่าเห็ดละโงกเนาะ ถ้ามันออกมันก็จะเห็นนะคะ สีขาวเลยนะคะ นี่ แต่ทำไมมันไม่เห็นมีสักดอกเลย มองดูแล้วก็ไม่มีสักดอกเลยนะ FC แม่นบ่ คือมีเห็นสักดอกล่ะ ดอกเล็กดอกน้อย ดอกใหญ่ก็บ่เห็นสักดอกเลยตัวนี้ หรือมันไม่ออกแล้วบ่ อุ้ย เจอแล้ว FC เห็ดอะไรนะ ขาวๆนะ เดี๋ยวมาดูสิ โอ้ โอ้โห เห็ดอะไรนี่ โอ้ น่าจะไม่ใช่เห็ด เดี๋ยวเห็ดปลอม อุ้ย เจอเห็ดหน้าแร่หนึ่งดอก แม่ถิน เจอเห็ดหน้าแร่ เฮ้ย เจอเห็ดหน้าแร่แล้ว นี่ เจอเห็ดหน้าแร่สองดอก อุ้ย อุ้ย ตกใจคิดว่างู โอ้ย ตกใจคิดว่างูนะ FC เจอเห็ดหน้าแร่สองดอก กับเจอเห็ดผีเบื่อสามสี่ดอก เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อก็ปน นี่ ดอกเล็กๆนี่แหละ ดอกน้อยๆนี่แหละ เห็ดผีเออ เห็ดผีเบื่อบ่
อะไรก็กินได้
บ่
ก็หาหมดแล้วสิ ป่าเห็ดไข่แปลนๆนี่
ยังมีหมดแล้ว
คนมาหาแล้วบ่
เออ เขามาหาแล้วนี่ เขามาก่อนเราแล้ว เขามาก้านเอาแต่กลางคืนล่ะ จักแล้ว เฮาก็สิได้อันที่เขาบ่เห็นนั่นแหล้ว สิได้อันที่มันขึ้นมาใหม่ๆนั่นแหล้ว มันแปลนๆนี่แหล้วเนาะ โอ้ย ได้เห็ดป่าบักใหญ่ให้ได้แกงสักหม้อก็ไคแน่แหละเนาะ
ปลาเห็ดทั้งเบิดร้านนี่นะ
นั่นล่ะมีจีรีอยู่
เขามาก่อนแล้วบ่
หวานผู้เพอเวอร์อยู่ไคแน่แหละเนาะ
โอ้ บ่ได้ บ่ได้
หวานเพอเวอร์อยู่กับไคแน่ไหนเฮ้ย ฮะ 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 หอมอยู่ได ทำไมไม่เห็นเลยเนาะ FC เนาะ ทำไมไม่เห็นซากดอก ปกติถ้ามันออกนะ มันจะออกขาวเต็มอยู่เนาะ ดอกเห็ด มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ ไม่เจอเลยนะ FC นะ